ก็พรานหมึกก็ลงมาแล้วเรียบร้อย <laughs> พรานหมึกบอกเอาเรื่องเหมือนกัน
โอ้ยด้านบนเอาเรื่องเลยกว่าจะหามุมกล้องได้ โดนไปสอง
นั่น
ที่มือ แต่ว่าที่มือนี่ชิ้นแล้วแต่ว่าอย่ามุดขออย่ามุด ถ้ามุดแล้วดึงเล็กในไม่ได้
ครับ
มันกินมันอยู่เลย ที่ยังไม่เห็นอะไรเล็กใน
เจ็ดร้อยครับโอ้โหแล้วดูต้นไม้โอ้ย ถ้าเป็นผมนี่ขึ้นเองนี่หมดปัญญา <laughs> ขนาดพรานหมึกใช้ทอยตั้งกี่ลูกครับสิบห้าลูกนี่
สี่สิบห้า
สิบห้าลูก
ถอนอีกลูกหนึ่งให้พันก่อนถอนอีกลูกหนึ่งจะช่วยนั่นบน อันนั้นเกสรนะครับ
โอ้หัวน้ำ เอ๊ะใหญ่อยู่เนาะ หัวน้ำใหญ่อยู่
โอ้น้อยนะ เต็ม
โดนฝนสองวัน
อืม น้ำเหนียวดีเฮ้ย
ครับ
เนี่ย ยังเหนียวเนี่ย
อือหือ อันนี้เกสรอะไรพี่
นี่น่าจะเป็นดอก อะไร
ดอกมะม่วง
อืม ดอกลังก็มีเลยเต็มต้นเลยตัวดอกลัง
อืม
น่ะ แต่ก่อนนี่นานี่นาจะได้ยี่สิบสี่ขวด มาฉาบไป
แต่มาตั้งแต่ผมโทรหาด้วย
อืมได้เลย
น่าจะสวยเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ว่างด้วยเข้ากะเช้าด้วยวันนั้น
ลังคนละชิ้น
ครับ พอได้แบ่งกันทุกคน
อืมก็จะแบ่ง
โอ้ถ้าผมไม่ได้พรานหมึกมาตีเนี่ยเรียบร้อยครับไม่มีปัญญาเอาแท้ <laughs> ใครสั่งผมไว้นะครับเตรียมตัวเลยได้แล้ว
ลังนะ
<laughs> ครับ
ก็ทางลังนะ
เขาสั่งหลังพี่
คนละชิ้นลัง จะเห็น เล่น
ย้อนแสงนิดหน่อย ดูครับดูแม่ตอม เอ๊ะหมด แล้วดูผมกับพานมึกอยู่ <laughs> อยู่ใต้ต้นมะม่วง
ลบๆหน่อยลบๆหน่อย น้ำคนละครึ่ง
เนี่ยหัวน้ำโอ้หัวน้ำ
คืออยู่
เต็งเต็งเลย อืมอย่างสวย มีรังครับ แบ่งกันคนละครึ่ง
จ้ะ มึงทุ่งใหม่
เนี่ยวันนั้นเจออยู่ไอ้ครับผมคนละชิ้นกับพานมือครับ
อืม
ครับผม
ไปก่อน
อ้าว ขอบคุณครับสำหรับพานมือครับ นี่ครับได้คนละชิ้นกันน้ำคนละขวด
อ่าคนละขวดประมาณนั้น
ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ